จานมีไม่กี่ใบใช้น้ำยาล้างจานแค่นิดเดียวก็พอแล้วลูก ครับแม่ ขี้งกจังแม่เราเนี่ย พี่โมครับเย็นนี้ไปกินชาบูกันไหมครับ กินชาบูเหรอ ไปดิน้องรักพี่ไม่ได้กินมานานละ จะไปกินให้มันเปลืองเงินทำไมลูกกับข้าวฝีมือแม่ไม่อร่อยแล้วงั้นเหรอ ครับแม่ นี่สีไพงวดนี้ฉันเล่นสี่ศูนย์สามพันคูณพันนะสามแปดด้วยพันคูณพันเลยลอตเตอรี่มีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลยเออ ไหนแม่บอกให้ประหยัดไงครับทำไมแม่เอาเงินไปซื้อหวยล่ะครับ แกว่าไงนะแม่ก็ประหยัดนี่ไงเพื่อเอาเงินมาซื้อหวยพอถูกหวยก็จะได้มีเงินใช้ไงแกมีสมองหัดคิดกันบ้างสิไอเด็กพวกนี้นี่เออ เท่าไหร่เอาให้หมดเลยฉันซื้อหมดเลย ครับแม่ไม่เห็นจะถูกสักงวดเลย